ขบวนรถ
สื่อแยกตรงจากขบวนรถสสเรียบร้อย
ไปเข้าเส้นโน้นแล้ว ขบวน รถแห่ ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่30เลี้ยวซ้ายออกถนนสรรพสิทธิ์ ไปเข้าด้าน สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมา เปลี่ยนทิศทางนะครับ พี่น้องชาวโคราชครับ กำลังมารอที่ บริเวณเวทีสำนักงาน หน้าที่ว่าการ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา เพื่อพบปะพูดคุยขอบคุณพี่น้องชาวโคราช และพี่น้องต่างจังหวัดข้างเคียงใกล้เคียง อีกสักครู่ครับ พบกับทีมคณะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยคนที่30มีโอกาสมา แสดงการขอบคุณพี่น้องชาวโคราช ที่ให้การสนับสนุนสสถึง3เขตด้วยกันเขต1เขต2เขต3จังหวัดนครราชสีมา
ท้าทายความทุกข์ทน ความหวังรออยู่
ได้ยินแล้วเปิดกล้องเป็นไหม ไม่รู้สาม ไม่รู้สามทำให้
มาแล้วนี่มาแล้ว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 
ได้ปิ้งไหมคะ
เสียงของชาวโคราชโห่ร้องกับความเจริญที่กำลังจะเดินทางมาถึงกันหน่อยเร็ว ความเจริญกำลังจะเดินทางมาถึงโคราชอีกเพียงแค่ไม่ถึง19ขอเสียงชาวโคราชดังๆต้อนรับเขาหน่อย นี่คือผลแห่งการที่พวกเราได้มีฉันทามติร่วมกัน ต่อแต่จากนี้ไป สิ่งที่พวกเราได้ร่วมกันลงฉันทามติเป็นผลให้เกิดนายกที่30เรียบร้อยแล้ว เสียงดังๆอย่าได้ขาดสาย เอาละเอาละครับพี่น้องชาวโคราช หลังจากพิธีการที่เป็นทางการ ว่าที่นายกพร้อมด้วยสสป้ายแดงของชาวโคราช ได้คารวะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวโคราชเรียบร้อยแล้ว และได้เดินผ่านประตูชุมพลมาเรียบร้อย และก็ได้แห่รอบเมืองให้ชาวโคราช ได้ชื่นชมยินดีกัน นับต่อแต่จากนี้ไป เวทีแห่งนี้ จะเป็นเวทีแห่งการขอบคุณ และส่งเสียงให้กำลังใจ กับรัฐบาลภายใต้ชื่อก้าวไกลโดยการนำของพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ทุกท่านถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 9 พฤษภาคม เสียงและกำลังใจจากพี่น้องชาวโคราชที่ตลาดเซฟวันในวันนั้นกว่า 23,000 คน ทุกท่านครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นที่ผมเป็นผู้ดำเนินรายการ พร้อมด้วยลมใต้ปีกคนสำคัญธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็เกียบที่มากับผมในวันนั้น หลังจากจบเวทีโคราชธนาธรเดินมาหาผมและตบไหล่เบาๆว่า พี่เชื่อไหม เลือกตั้งรอบนี้เราจะได้สส ไม่ต่ำกว่า120 คน และโคราชปักธงแน่นอน นั่นคือสิ่งที่ธนาธรพูดกับผมหลังเวทีจบ เพราะอะไรครับโค้งสุดท้ายของก้าวไกลในการจัดคาราวานทั้ง5สายทั่วประเทศ ผมพูดเป็นครั้งที่3ในโคราชวันนี้
อาจารย์ดึงอันนี้ให้เอาผม
เวทีโคราช เป็นเวทีที่มีคนมาฟังปราศัยมากที่สุดของภูธร
ขอบคุณครับ อันนั้นใส่ไว้นั่นเลย
23,000 คน ทำให้ตลาดเซฟวันในวันนั้นเต็มไปด้วยละอองของดวงดาวที่ส่องประกายถึงความเจริญที่จะมาสู่ประตูอีสานและวันนี้พวกเราได้ทำในสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว เอาละไม่ยืดเยื้อ ต่อจากนี้ไป สิ่งที่เป็นเม็ดเป็นผลของชาวโคราช ฟังเขา ฟังเขาสสป้ายแดงจากเขต3ปรบมือต้อนรับเขาเลย ดัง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 
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวโคราช ผมแม็กกี้สุทธสิทธิ์พทศักดิ์สสเขต3จังหวัดนครราชสีมาขอเสียงด้อมส้มหน่อย โอกาสนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาและผมเชื่อว่าที่นี่ก็ยังมีคนที่มาจากจังหวัดใกล้เคียงอยู่ มีจากอุทัยธานี โอ้ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ชัยภูมิก็มา เยอะมากเลยผมเชื่อว่ามาจากหลายเขตมาหลายจังหวัดนะครับทั่วประเทศไทยขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่เชื่อมั่น ที่จับมือกัน ที่มาร่วมแสดงพลังให้เห็นให้พวกเรา รู้สึกอุ่นใจนะครับ ผมเชื่อว่า ตอนนี้ทุกคนก็ร้อนนะเห็นพัดกันอยู่เยอะเลย ผม มีความเชื่ออยู่เสมอว่า คนทุกคน เท่าเทียมกัน ขอเสียงของคนที่คิดว่าเราทุกคนเท่าเทียมกันหน่อยครับ พรรคก้าวไกลเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นและเพื่อนๆเชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน เรากำลังช่วยกัน ทำให้ทุกๆคนในประเทศนี้เห็นว่าไม่ว่าจะคุณจะทำตำแหน่งอะไรคุณจะอยู่ในสถานที่ไหนคุณจะเป็นใครแต่เรามีสิทธิ์มีเสียงและมีโอกาสที่เท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งหนึ่งในนโยบายที่พรรคก้าวไกลอยากจะขับเคลื่อนและให้เป็นจริงได้ และมันใกล้จะเป็นจริงแล้วครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ขอเสียงคนที่จะโหวตให้พิธาเป็นนายกหน่อยแล้ว ผมอยากให้วันที่ 13 นี้นะครับ วันที่ 13 นี้ทุกคนนะ จับตามองนะครับ จับตาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสภา จับตาดูว่าสส ที่เป็นสสที่พวกท่านเลือกมาในเขต 1 2 3 ครับ พี่แม็กกี้นะครับ <coughs> สุทธสิทธิ์พจศักดิ์สสเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา ขอเลือกพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกครับ นี่คือการซ้อมขอบคุณทุกคนมากครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เอาครับปรบมือแม็กกี้อีกครั้งหนึ่ง แม่ป้ายแดงชาวโคราชไม่ธรรมดาแล้วตามมาด้วยติดๆ FC ของเขต2อยู่ไหนเสียงปรบมือดังๆให้กับเขต2
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะครับขอเสียงพี่น้องชาวโคราชผู้รักในประชาธิปไตยด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมสัวปิยชาติรุจิภาวศินตอนนี้เป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2โคราชพรรคก้าวไกลครับ ทุกท่านครับหลังจาก ทราบผลคะแนนผมก็ได้เริ่มทำงานทันทีตอนนี้ ผลงานก็คือจะมีทราฟฟี่ฟองดูเป็น จุดเพื่อรับเรื่องร้องเรียนเรื่องราวต่างๆโดยที่ผมจะเป็นตัวกลางประสานไปกับหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้หน่วยงานนั้นๆเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวโคราชนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นผมก็ได้ไปตระเวน ในเขต2แต่ก็ต้องยอมรับว่า ยังไปขอบคุณไม่หมดเพราะฉะนั้น ผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวโคราชทุกท่านที่เลือกพรรคก้าวไกล ขอบคุณพี่น้องชาว
เราจะเฝ้าจับตาคุณซ้อมดีนะวันที่13นี่ คุณซ้อมดีๆนะ มันมีหลายคนแล้วซ้อมแล้วแผ่นเสียงตกล่องก็มีนะ กินจุ้งเรื่องกินก็ไม่ได้นะครับต้องเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์เท่านั้น และคนที่เป็นหัวทะลวงพาโคราชสู่เป้าหมายรอบนี้สสเขต1ขอเสียงและกำลังใจให้เขาหน่อย
ดังๆอีกดังๆ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ดังๆเรายังต้องกรี๊ดกันอีกนาน เอาละถ้าเป็น conductor เราจะกวาดไม้ conduct โอเคโอ้มีพื้นฐานดนตรีกันดีนะครับ สวัสดี พัทรวณิชครับไม่สิต้องบอกว่าผมต่อฉัตรสุภัทรวานิชตัวแทนคนมีหัวคิดแม่มันน่าจะมีคาราโอเกะมาแล้วก็แรปเลยนะ ดีใจที่ได้กลับมา พบกับพี่น้องชาวโคราชทุกท่านอีกครั้งจ่อยอยู่ว่าเอาไงดีสถานการณ์เข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นเราตัดสินใจเดินเดินปั่นจักรยานแล้วเราก็สื่อสารกับทุกคนเยอะๆขอบคุณกำลังใจทุกท่านครับ ที่ เราทุกคนพยายาม set up รับรู้นะครับ ความเดือดร้อนเอา เอางั้นเลยเนี่ย หน้าตามันไม่ค่อยโคราชเนี่ย บ้านขายข้าวแกง